คนคนนี้เขาก็ทำกรรมตกปลาเหมือนกันแล้วเขาบอกว่า เขาเจอแบบจุกเลยนะครับคือเขาไปทำศัลยกรรมหน้าอก แล้วการทำศัลยกรรมเนี่ยเขาวางยาสลบแต่มันแปลกคือ ตอนวางยาสลบเนี่ยเขาตื่นกลางตอนผ่าตัดแล้วมันก็คือ เหมือนมีอะไรไปอุดคอครับ เขาบอกว่ามันเกิดความรู้ขึ้นมาว่าเหมือนกับ เบ็ดที่เราเคยตกปลา ความรู้สึกตกปลา ตอนผ่าตัดความทุกข์ตรงนั้นเนี่ยมันต้องรู้สึกถึงการตกปลาการใส่เบ็ด เวรกรรมในหนึ่งช่วงเวลานั้น นะครับเพราะตอนเด็กๆคือเขา เรียกว่าเด็กชอบทำแบบนั้นเขาก็โตที่ต่างจังหวัด มันก็มีโอกาสเอาเขาเรียกว่าเอาชีวิตเป็นกีฬาหรือ มีโอกาสฆ่าเพื่อจะเอามากิน มีคนบอกว่าฆ่าเพื่อเอามากินน่าจะไม่ผิด มันก็แค่น่าจะ เพราะความโกรธแค้นหรือความเจ็บปวดมันเกิดมันก็จะมี แรงของการกระทำและย้อนกลับ เราก็เพียงแค่ยกตัวอย่างนะครับจะสรุปไม่ได้แต่บางสำหรับบางคนในใจเขา สรุปได้ว่ามันจริงบางคนก็บอกว่ายังลังเลบางคนก็ปฏิเสธเลยว่าเรื่องเหล่านี้ไม่จริงฉะนั้นผมจะให้ดูข้อมูลเรียงก่อนชุดต่อไป คนนี้บอกว่าเชื่อมากเรื่องตกปลานะครับ ตอนนั้นเอามาทำอาหารเขาเป็นคนทุบหัวปลาทุบปลาดิ้นแล้วก็หัวเราะนะครับชอบใจตอนเป็นเด็กไม่คิดอะไรพออายุ15เขาเป็นไมเกรนนะครับปวดทุกวันทุกวันนี้ก็ยังปวดอยู่ปวดถึงขั้นหันหน้าไม่ได้ ลามมาถึงฟันเลยเลิกกินปลาช่อนปลาดุกปลาหมอ น่าคิดเนาะอ่ะไปภาพถัดไปครับ คนนี้รู้สึกว่าจะมีภาพใหญ่ที่ว่ามีเขาตอบไป2เรื่อง นะครับแต่ดูภาพนี้ก่อน เรื่องจริงครับชีวิตผมคิดไปเนี่ยก็คือผมเคยตกปลาแต่ไม่ได้มาเพื่อฆ่าเล่นนะครับไปเกี่ยวตาปลาจนทะลุผมก็เอาเบ็ดออกโยนทิ้งไม่ได้คิดอะไร ผ่านไป3เดือนเพื่อนเล่นหนังยางดีดมาโดนตาตาดำผมได้ตาดำผมแตกมองอะไรพร่า มาถึงปัจจุบันดีที่ยัง แค่แตกไม่บอด อ๋อเขาตามองพร่าไปเลยนะครับเรื่องเวรกรรมเรื่องภพชาติหน้ามีจริงแน่นอนครับทีนี้คนคนนี้จะมีอีกภาพหนึ่งครับจะเป็นท่อนล่างของข้อความ เขามาเล่าต่อนะครับภาคต่อที่เขาเล่าเพิ่มเติมเนี่ย มีสิ่งที่ยังพิมพ์ไม่หมดนะครับพ่อแม่ผม ไปนอนเฝ้า คิดว่าผมคงตาบอดแน่เพราะว่า พ่อแม่ ไม่ได้ให้ยามีแค่ หมอไม่ได้ให้ยามีแค่ยาสลายลิ่มเลือดไม่ให้เลือดคั่งในตา รอเวลาให้มันหายเองเหมือนลุ้นเพิ่งจะมาทราบว่า พ่อแม่ของผมได้บนบานศาล เจ้าพ่อเขาตก ที่วชิระพยาบาลหลังจากบนแล้ว ทุกอย่างก็กลับมา ดีภายในหนึ่งอาทิตย์ตาไม่บอดแต่มันจะพร่ามัวมาถึงปัจจุบัน เฉพาะตาซ้ายตั้งแต่นั้นผมไม่เคยจับเบ็ดอีกเลย มีโอกาสไปไหว้และทำบุญด้วยครับเจ้าพ่อเขาตกวชิระพยาบาลศักดิ์สิทธิ์จริง ชีวิตคนคนหนึ่งก็ผ่านอะไรที่มันทุกข์ยากเนาะเรามาสรุปเล่าให้เราฟัง ก็เก็บไว้พิจารณาอย่าปล่อยให้สูญเปล่านะครับ ท่านนี้เรื่องของอีกโลกหนึ่งนะครับ ท่านนี้บอกว่าเรื่องกฎแห่งกรรมเนี่ยผมเชื่อครับเริ่มเป็นรูมาตอยด์ตอนอายุ12นิมิต ในนิมิตเห็นร่างกายคือทางเดินของมดและปลวกผมเคยวางยาพวกเหยื่อซันเจียผมเคยเห็นนะครับมันเป็นยี่ห้อวางยาอะไรเงี้ยเป็นเคมี ให้ตายแบบยกรัง เวลานางพญาและสมุนออกจากรังแสดงถึงความเจ็บปวดทุรนทุรายเนื่องจากยาพิษที่วางไว้ผสมอาหารซึ่งนั่นคือน้ำตาลเป็นหลักทุกวันนี้เมื่อไร ที่กินแป้งและน้ำตาลอาการ อักเสบข้อและกล้ามเนื้อจะมาทันที ทุกครั้งที่ปวด นะครับเขาก็จะพูดว่าเราทราบเหตุแห่งวิบากแล้วเราขออโหสิ เราจะไม่ทำอีกอย่างไรก็แล้วแต่ก็จะรับวิบากนี้ไปจนหมดอายุขัยเลี่ยงไม่ได้ครับ แสดงว่าผู้พูดเนี่ยเข้าใจธรรมะเราก็ยอมรับความเป็นจริง เราไม่หลีกเลี่ยงที่จะหนีความผิดตัวเอง ความกล้าหาญเนี่ยทำให้เราอยู่กับความทุกข์ได้ดีที่สุดผมเชื่อว่าอย่างนั้นเพราะว่ายังไงก็ทุกข์ ที่สุดแล้วทำไมพระสัมมาสัมพุทธเจ้าท่าน พระอรหันต์ที่ฉลาดมากๆทำไมท่านไม่กลับมาเกิด ก็พอรู้ว่ากลับมาแล้วมันก็จะต้อง มีดีมีชั่ววุ่นวายแบบนี้แหละ นะครับ ก็เป็นส่วนหนึ่งในคืนนี้ครับนอกจากเรื่องของคาถาทศเคราะห์แล้วก็เชื่อมมาเรื่องของกฎแห่งกรรม แล้วก็ย้ำกลับไปว่าสวดบทสอนเจ้ากรรมนายเวรนะ บางคนอาจจะ ยังไม่เริ่มเชื่อเพราะอะไรยังปฏิบัติไม่มากพอ ปฏิบัติให้มากพอทำให้มันปรากฏจริงจริงของท่านกับจริงของผม ทำไม่เท่ากัน ผมได้แค่เป็นเพื่อนทุกข์ เป็นเพื่อนสุขของท่านบางเรื่องแล้วก็ บอกว่าอันเนี้ยทำแล้วมันดีนะเพื่อนไปทำเถอะ แค่นั้นเอง นะครับ